เพราะผมได้เปิดหมวกอย่างนี้เป็นไง เปิดหมวกจากไหน ที่หน้าหอ
ครับมันทำให้เด็กนักเรียนพอมันเรียนออนไลน์อยู่ตอนนี้มันไม่ทัน
น้องอยู่นี่
เรื่อง ที่จริง กำนันน่าจะได้เข้ามา
อ๋อค่ะบอกพื้นที่วันเดียว มันลำบากหลายนี่หมายถึงน้ำได้ใช่ไหมเมื่อวาน
เขามีโซลาร์เซลล์
ได้มอบก่อนก็ได้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เป็นแล้วก็พอดีทราบข่าวเห็นน้องๆ ใช้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างที่จะลำบากเครื่องมือในการเรียน ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับน้องๆต่อไป
ครับได้ให้โอกาสกับนักเรียนลูกนักเรียนของโรงเรียนวรนารีเฉลิม
โอเคครับ น้องรับต่อเลยครับน้องรับไปเลยครับรับของไปเลย
ขอบคุณครับ ช่วยมีของให้น้องด้วย
ครับอีกถุงนึงครับ
ให้น้อง
บริการที่ไม่แป้งเล่น แต่เป็นของ
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณหน่วยงาน TOT ที่ให้โอกาสหนูแล้วก็น้องได้มีโอกาสเรียนรู้เท่าเพื่อนค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงาน TOT ที่มาให้ความสะดวกสบายแก่พวกเรา และก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลาที่คอยดูแลพวกเรามา ตลอดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเมื่อกี้อาจจะมีใครปิดสวิตช์ไว้ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะฮะเปิดเครื่องใหม่ เป็นตัว Wi-Fi ครับตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ตัวเขาเนี่ยรับสัญญาณเข้ามาแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9
มดเยอะมดเยอะ
เครื่อง3เครื่องก็ใช้ได้
อ๋อเราก็ปล่อยถือไว้แบบนี้เก็บไว้แบบนี้นะ
ใช่ค่ะ ได้หรือยังลูก
ได้แล้ว
ไม่จะได้ทำโอนเพราะว่ามันจะได้เอาเก้า
เป็น IPTV ของ TOT ที่ พอเข้าไปดูในช่อง
600 บวกกับเท่าไหร่ต่อคะ
เลย แต่ซึ่งพอหลังจาก3 เดือนนี้390 บาท ซึ่งถูกมากๆคือ
ผมก็กำลังจะใช้
ค่ะ
ผมมีที่
วันนี้มามอบซิม TOT Mobile นะคะ ให้กับน้องๆโรงเรียนวรนารีเฉลิมอะค่ะ ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของการศึกษา ซึ่งตรงนี้เนี่ย TOT เอง เป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัด กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ในการที่จะ กระจายในส่วนของบริการอินเทอร์เน็ตให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่ แล้วก็เป็นประโยชน์ สำหรับที่จะสร้างทั้งในเรื่องของด้านเศรษฐกิจ และก็การศึกษาให้กับน้องๆนะคะ เราทราบว่าในบริเวณนี้เนี่ยน้องๆยังใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไม่สะดวกนะคะ แล้วก็ซิมของ TOT Mobile เนี่ยสามารถให้บริการในพื้นที่นี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็เลยมามอบเพื่อให้เป็นกำลังใจในการเรียนของเด็กๆค่ะ
ครับก็ต้อง ขอกราบขอบพระคุณทาง TOT อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้รับความกรุณาจากทางบริษัท TOT และทางคณะนะครับ และก็ได้เป็นเครื่องมือเครื่องไม้ในการเรียนการสอนของนักเรียนนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ก็ระบบอินเทอร์เน็ตนั้นมีความสำคัญต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตของมนุษย์หรือว่าของทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เมื่อได้โอกาสนี้ก็เป็น เหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนที่จะได้เรียนรู้ในโอกาสต่อไป และก็ได้ใช้อุปกรณ์นี้เพื่อการศึกษาค้นคว้าให้เป็นประโยชน์นะครับ ทางการศึกษา ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ